โอ้ย ปา
ปลาลงตอนลงลี่หลายขนาด
ปลาลงตอน
เอา เอาซ้ำมาวันนี้เอาซ้ำมาเก็บเลือก
แล้วก็เดิน
ปลาตัวมันใหญ่ไว้ปิ้ง ไว้แกง
ปลาลงตอน สบายดีทุกคนสบายดี FC ทางพังไทยและก็ทางพังลาวเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วน มื้อนี้น้องตู่สิพามาเฮ็ด คลิปปลาแดกเพราะว่าตู่หันได้ปลาลงโต่งเนาะได้บากหลายๆเลยแล้วตู่เลยสิมาน
เจดา
เฮ็ดคลิปลงเฮ็ด ปลาแดกแต่ว่าเฮาสิมาเลือกปลาก่อน เพราะว่า ปลามันก็มีหลายไซส์มันมีขี้เหงื่อขี้หยังนำ อาจจะมาเลือกก่อนเนาะ
ตู้เฮ็ดกับไผ
เฮ็ดกับอีแม่ นี่คืออีแม่นั่นเอง
ปลาแดกเจ้าสบายดี ทุกๆคน
เพิ่นคา
ปลาอย่างนี้แม่เฮาเฮ็ด
มือเพิ่นอยากคาวเนาะ
เอา
ปลาแดก
ทุกคน
ปลานั้นเอาปลามา
ปลายังสดๆเลยทุกคนเลยเพราะว่าตู้หาก็สิเอาขึ้นมา
ปลารวมเพิ่นเอิ้นปลารวมบ้านเฮาปลารวม
ตู้หาก็สิเอา
อันนี้สิได้
ปลาลงโต้งลงตอนเจนา
เลือกไว้
สิเอามาเฮ็ดอันปลาแดก
ตู้จะเลือก ตู้เลือกตัวใหญ่ไว้เนาะไว้อัน สิไว้ทอดอันนี้แล้วก็ตัวน้อยๆมาเฮาสิเอามาเฮ็ดปลาแดก
ปลาอัน ปลาหลายขนาดทุกคน
ปลายังสดๆเลย
อันนี้ปลาอันตู้ไปอันเอานี่ปลาลงหยังปลาลงโต่งบ่
ปลาลงโต้งโดยแม่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้มัน
อ๋อ
เข้าฤดูแบบว่าป่ามันเริ่มลงโต้งลงอย่างแล้วก็สุภาพก็สิพาเดียว ไปเอามาแบบนี้แล้วก็มาเฮ็ดปลาแดก
อ๋อ อันนี้ตู้ให้หยังเลือกไว้บ่
โดยตู้เลือกเอาไว้ปิ้งไว้อัน
อ๋อ
เฮ็ดทอดเฮ็ดหยังนี่แหละ
อัน
ไว้ตากแห้ง
ปลาไซอันปลาไซนี่สิได้เอาไว้ปิ้งเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ตู้เลือกไว้บัด แล้วบัดปลาตัวน้อยได้ตู้สิเฮ็ดหยัง
ปลาตัวน้อยตู้เสือมาเฮ็ดปลาแดก
อ๋อปลาแดก
มาเฮามาเริ่มลงมือเลยเนาะ
ปลาแดกหรือว่าปลาร้าเนาะทุกคน
มาตู้ไปเอาสามก่อน
อีแม่เลือกปลาหยังบัดนี้อีแม่นี่
เลือกปลา อันกระเดิดน้อย
โอ้โหเพิ่นเลือกปลากระเดิดทุกคน ปลากระเดิดนี่เอาไปเฮ็ดอะไรปลากระเดิด
ปลานี่ก็เอาบ่แม่
เอา
เอา
ปลากระเดิดเอา
ฮะ
ปลากระเดิด
มาไว้เฮ็ดส้ม
โอ้ปลากระเดิดเอาไว้เฮ็ดส้มเด้อทุกคน
ยังป่ายังสดๆเลยเพราะว่าเฮาหาก็เสียวขึ้นมานี่
หากัน
ใช้ปลาอันเฮาสิเฮ็ดปลาแดกปลาส่ำใด
ปลาสั้นนี้ ปลาน้อย
อ๋อปลาน้อยนะทุกคน
ปลาน้อยโดยเฮายังสิเอามาใส่อยู่เฮาเลือกเอาปลาใหญ่เฮาจะเอามาใส่ แบบนี้ แต่ว่าเฮาเลือกเอาตัวใหญ่ก่อน นี่ก็เด้อ
นี่กระเดิด อันนี้กระเดิดแม่นบ่
ปลากระเดิด
โอ้ ปลากระเดิดทุกคน แหน่ นี่ก็สิเป็นปลากระเดิด
ทางฝั่งนี้เพิ่นเอิ้น
ฝั่งลาวเอิ้นปลากระเดิด นี่ ทางฝั่งพุ้นเด้เอิ้นปลาหยังเนาะ ปลาแบบนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ต่ายแหน่เด้อทุกคน พี่ๆ อ้ายๆ น้องๆ เอื้อยๆ ต่ายอยากฮู้ ปลากระเดิดนี้มันสิเป็นปลาแบบนี้ นี่
มาช่วยใส่ขี้ปลา
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตู้หน่อยเด้อ มาเลือกปลาใส่ตู้แน่ มาใส่ขี้ปลาใส่ตู้แน่ ว่า
เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อนี่ทุกคน หน้าผากล้าน
ล้านเลยส่งกินแป้งนัวหลายหลาย ไปตายแล้วพากินแต่แป้งนัว
แน่ ทุกคน <laughs> บัดนี้ละถิ่มมาใส่อันต่ายแล้วเป็นกำลังใจให้ต่ายแหน่เด้อซะ
<laughs> แม่นบ่ โอ้ ลม ลม แบบนี้นี่
ลม
ปลาลงตอนลงโต่งหลายขนาดนั้น
อ๋อ ลมทุกคน
ลมกำลังพัดมา
ปลาก็มักลงตอนเด้อทุกคน ฝนตกฟ้าลม
มื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นก็ได้อีก มื้ออื่น
อื่นแฮงหลาย มื้ออื่น
มื้ออื่นแฮงหลาย
นี่ทุกคน อันนี้ปลา
เอ็นแล้วออกบ่แม่
ปลาหยังอันนี้ อันนี้ปลาขาว ใส่รถแล้ว
อันนี้จะเป็นปลาลาด
ปลาลาด
ปลาลาดน้อย มันจะเป็นลาย อันนี้จะเป็นปลารดแล้ว
ปลารดแล้ว
แม่นบ่ อันทางฝั่งอ้ายๆ เอิ้นแนวใด เอิ้นคือเดียวบ่ เพราะว่าทางฝั่งบ้านนั้นน้องตู้กับน้องต่ายแหละ มันปลารดแล้วแล้วมันจะบ่มีลาย ปลาลาดแล้วมันจะมีลายคือลายงู
อันนี้แม่นปลาที่น้องตู้เพิ่นเลือกไว้ ไว้ปิ้งทุกคน
ไว้ปิ้งไว้ทอด
อันนี้น้องตู้เฮ็ดหยังน้องตู้
น้องตู้อันใส่ขี้ซอกเก็ตเมียน
โอ้ ใส่
เพราะว่าคันเฮาบ่ออกแล้วมันสิเน่า เฮาจะเอาไว้อันทอด ไว้ปิ้ง ไว้หยัง นี่แม่เพิ่นก็เลือกอันปลากระเดิดเฮ็ดส้ม เพิ่นว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดส้มปลากระเดิด
ปลากระเดิด เต็มกระซามเลย
ได้หลายอยู่ได้อีแม่ก็ได้ นี่เพิ่นสิเฮ็ดส้ม ส้มปลาน้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดส้มปลาน้อย
พอแฮงเนาะ อันมืดคืนเลยแหละเนาะมื้อนี้
<laughs> ก็บ่เบิดคืน
อันเอิ้นเอื้อยๆ อ้ายเพิ่นมาเฮ็ดซอยแหน่แม่
อ้ายเอ้ย มาเฮ็ดซอยอันน้องตู้กับอีแม่กับเอื้อยต่ายนำเด้อ เพราะว่าคือสิ เพื่อสิได้นอนกับด็อกเตอร์มื้อนี้
อัน
คาดว่าบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นต่ออีก
เอามื้ออันเพิ่นอ้อนอันจำพวกอ้ายๆ เนาะทุกคน ต่ายละอ้อนอันจำพวกเอื้อยๆ เด้อ บ่ต้องน้อยใจเด้อ พวกเอื้อยๆ มาซอยต่ายก็ได้
มาเด้อ มาซอยตู้แน่
ເອົາ ທຳຕໍ່ໄປ.
ພາຍຸກໍພໍພາຍຸ ພາຍຸກຳລັງມາ ເຮັດແຂ່ງກັບເວລາ.
ອີແມ່ ອີແມ່ເຮັດຫຍັງນີ້ແມ່?
ຂົ້ວປາ.
ຂົ້ວປາ ຂົ້ວປາເຮັດສັງ?
ຂົ້ວປາເອົາໄວ້ເຮັດອັນນ່າສົ້ມ ຟັກເຮັດສົ້ມ.
ອໍ ອັນນີ້ຂົ້ວປາເຮັດສົ້ມ ສົ້ມປາເດ້ທຸກຄົນ.
ສົ້ມປາ.
ຄົນລະເມນູ.
ຄົນລະເມນູ ສອງແມ່ລູກເດ້ເພິ່ນ.
ຂອງຕູ້ລາວໄວ້ທອດ ທອດໄວ້ປີ້ງ ຂອງອີແມ່ແຫຼະ ເພິ່ນເອົາໄປເຮັດສົ້ມ.
ອໍ
ແລ້ວກະສ່ວນທີ່ເຫຼືອກະເອົາໄປເຮັດປາແດກ.
ເອົາຊະ ສອງແມ່ລູກເຈົ້າກະຊ່ອຍອັນແບບຄົນລະໂໝດ ແບບໃຜແບບມັນທຸກຄົນ. ຕ່າຍມີໜ້າທີ່ເກັບປາ ຕ່າຍກະເກັບປາ.
ປາ ເອື້ອຍຕ່າຍເພິ່ນກະເຮັດຂະໜາດພຸ້ນນະ ເລືອກປາ.
ເລືອກປາແນ່.
ເອື້ອຍຕ່າຍຊິເລືອກໄປເຮັດຫຍັງ?
ປີ້ງ ເອື້ອຍຕ່າຍ.
ເອີ
ປີ້ງ.
ເອື້ອຍຕ່າຍເພິ່ນຊິເອົາໄປປີ້ງ. ແມ່ນ ຕູ້ພັດຊິເອົາໄປທອດ.
ປາສ່ຳນີ້ລະຕ່າຍມັກປີ້ງນີ້ ປາສ່ຳນີ້.
ບັດອີແມ່ພັດຊິເຮັດສົ້ມ ສາມເມນູ ຄົນລະເມນູ.
ໂອ້ຍ
ແມ່ນຫຍັງ?
ມານີ້ ມານີ້ ຕ່າຍເຫັນປາໃຫຍ່.
ປາຫຍັງ?
ປາໃຫຍ່ສຸດກວ່າໝູ່. ນີ້ ຄາບຂອງ.
ອໍ
ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ເລີຍນີ້. ໂຕນີ້ລະຕ່າຍຊິປີ້ງນີ້ ແຊບອີກນີ້ຄ່ະ.
ອັນມັກກິນປາແບບນີ້ບໍ?
ແມ່ນ ເພາະວ່າປາມັນໃຫຍ່ເດ້. ປາໃຫຍ່ແລ້ວຫວານີ້.
ຄາບຂອງເນາະ. ມັນຄາບຮອດຂອງພຸ້ນຄ່ະ.
ຄາບຮອດຂອງເດ້ ປາຄາບຂອງ ເອົາໄປປີ້ງ.
ອໍ ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍປາ ປາລຸງຕຸງໂຕ.
ຍິ້ມໃສ່ກ້ອງແດ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ທຸກຄົນ ຕູ້ກະໃສ່ຂີ້ໃສ່ຫຍັງແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ລ້າງສະອາດແລ້ວ ຕູ້ຊິມາເອືອບ ເພາະວ່າຜັກສ່ວນຂອງຕູ້ ຕູ້ຈະເອົາໄປໄວ້ທອດເນາະ ຕູ້ຊິມາເອືອບເລີຍ. ມາ ພິກໄທ ກ່ອນອື່ນເບິດ ພິກໄທ ໄທຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແລ້ວກະແມັກກີ້ ອີງຕາມຄົນມັກເນາະ ໃຜມັກກໍໃສ່ ໃຜບໍ່ມັກກໍບໍ່ໃສ່. ຊອດຫອຍນາງລົມ ນ້ຳຕານ ໃສ່ຫຼາຍບໍ່ເອື້ອຍຕ່າຍ? ເພາະເອື້ອຍຕ່າຍຂາດຄວາມຫວານ <laughs> ໃສ່ໃຫ້ເອື້ອຍຕ່າຍຫຼາຍ
ใส่ไปเลย เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
สามบวง โอ้ย ຂອງມັກ ຂອງມັກອັນນີ້ ໝາກແຮງ ແປ້ງນົວຈ້ະ ໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ. เราจะมาคน ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມືເລີຍເດີ ເພາະວ່າຕູ້ລ້າງສະອາດແລ້ວ ມືກໍໄດ້.
ມືສາວລາວຄົນໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າຢາກເຄັມໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ທຸກຄົນຄອມເມັນມາໄດ້.
ເອົາ ຕູ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກືອກະເຄັມບໍ່? ບໍ່ເຄັມ ບໍ່ເຄັມ ຕູ້ລ້າງສະອາດແລ້ວ. ແນ່ ນີ້ກໍຈະເອືອບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ກະລູມນີ້ເລີຍ ຖອກລົງໄປເລີຍ.
ແວບ
ສະແວບ ເນ່ຍ ໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍ ປິດຝາ.
ອັນຂອງພາກສ່ວນຂອງນ້ອງຕູ້ແລ້ວໄປເນາະ ມາເບິ່ງ
ໂດຍ ເພາະວ່າຕູ້ຈະເອົາໄປໃສ່ຊ່ອງຟຣີດໄວ້ເລີຍ ບາດນີ້ໄວ້
ຂອງເພິ່ນເສັດໄປ ແລ້ວເຮົາກໍມາເບິ່ງຝັ່ງຂອງອີ່ແມ່ບາດນີ້. ເປັນໃດອີ່ແມ່?
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
<laughs> ອັນທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິອັນ
ຍັງໃສ່ຂີ້ ຍັງ
ນີ້ ເພິ່ນຊິເຮັດສົ້ມເນາະ ມັນຂອງອັນອີ່ແມ່ກໍຕ້ອງຍາກໆກວ່າຂອງອັນນ້ອງຕູ້ເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າອີ່ແມ່ຕ້ອງໄດ້ອັນ
ຕ້ອງໄດ້ເຮັດລະອຽດ
ລະອຽດເນາະທຸກຄົນ
ເຊາະເກັດ ເຊາະເກັດ ເອົາຂີ້ອອກ ຕັດຂີ້ ຕັດຫົວ.
ອໍ ແມ່ນ ແມ່ນຄວາມເພິ່ນເນາະ.
ຄັນແບບເຮົາບໍ່ຕັດບໍ່ຫຍັງແບບນີ້ແລ້ວມັນເປັນໃດແມ່ ແບບເຮົາເຮັດບໍ່ລະອຽດລະຫັ້ນນະ ເຮົາເຮັດສົ້ມ ມັນຊິເປັນອະໄລ?
ເອົາ ອັນນີ້ເຮົາຕັດ ເຮົາຊິຟັກເລີຍຄ່ະ. ຄັນວ່າເຮົາເຮັດເປັນໂຕ ເຮົາກະບໍ່ຟັກ ເຮົາກະບໍ່ຕັດຫົວ.
ໂອ້
ເອົາເລີຍ ເຂົ້າທັງຫົວເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາ
ອັນນີ້ອີ່ແມ່ຊິເຮັດ ບໍ່ແມ່ນເຮັດສົ້ມໂຕໄດ໋ ອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີ່ແມ່ເພິ່ນຊິເຮັດຜັກໝຸ່ນໆ ໝຸ່ນໆ ໝຸ່ນໆ ຫັ້ນນະ ຜັກໝຸ່ນໆ ເຮັດຄືແບບສະໄຕອັນລາບປາບໍ ຜັກໝຸ່ນໆ ແລ້ວເຮົາຊິໄດ້ເອົາໄປຕຳອີກເນາະ. ແມ່ນບໍ່?
ໃສ່ເຂົ້າ ໃສ່ກະທຽມ ໃສ່
ອັນນ້ອງຕູ້ເອີຍ
ໂດຍ
ກ່ອນນ້ອງຕູ້ຊິອັນນັ້ນ ອີ່ແມ່ຫາເພິ່ນເຮັດຢູ່ ຍັງພາກສ່ວນຂອງນ້ອງຕູ້ນີ້ ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ <laughs> ພີ້ ພາກສ່ວນຂອງເພິ່ນ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ພາຍຸກະເຂົ້າແດ່ ຝົນກະຕົກແດ່ທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້ ມາເຮັດຊ່ອຍຕູ້ແດ່ແມ່ ມີໃຜໃຈດີມາເຮັດຊ່ອຍຕູ້ແດ່ດູ.
ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ ໃຫ້ອອນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ບໍ່ເຮັດຊ່ອຍເດີແບບນີ້ເດີ <laughs> ໃຫ້ນ້ອງຕູ້ເຮັດຊະ.
ຕູ້ຊິມາເຮັດໂຕນີ້ຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າພາກສ່ວນຂອງຕູ້ເມື່ອກີ້ນີ້ແລ້ວແລ້ວແຫຼະ ຕູ້ຊິມາໃສ່ຂີ້ ໃສ່ຂີ້ຖ່າຍແມ່ເນາະ. ໄປ ຕູ້ມາເຮັດເລີຍ ໃສ່ຂີ້ເດັດ.
ນີ້ກໍຄືອັນນ້ອງຕູ້ບີບຂີ້ເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນບີບຂີ້ແລ້ວເພິ່ນກໍຖິ້ມໃສ່ໃນນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ລົງມືປາແດກເດ້ທຸກຄົນ. ເພື່ອຖ້າ
ແຕ່ວ່າຄລິບອັນບ່ອນປາແດກຫາ ຢ້ານຕູ້ເຮັດບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະ ເພາະຕູ້ຊິອັນໃສ່ຂີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍອັນໄປລ້າງໄປຫຍັງ ແລ້ວຕູ້ກໍເມື່ອຍແລ້ວ ຢ້ານເປັນອັນມື້ອື່ນ ມື້ອັນໃດພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ ຕູ້ຈະຊິໄດ້ມາເຮັດປາແດກຕໍ່.
ເພາະວ່າຫຍັງນີ້?
ເພາະວ່າມັນເດິກແລ້ວ ຕູ້ກໍເມື່ອຍແນ່ ເພາະວ່າ
ເພື່ອໄປເອົາປາມາແຕ່ນາພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນອີ່ແມ່.
ມັນເດິກແລ້ວກະມັນກະຫຼາຍອີກ <laughs> ເຕັມກະຊາມເລີຍທຸກຄົນ. ແລ້ວກະຝົນກະຕົກ ພາຍຸເຂົ້າແດ່.
ຄັນວ່າ
ເຂົ້າກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ
ຄັນວ່າອັນ ແມ່ນໃຜອັນຢາກເຫັນອັນຕູ້ອັນກັບເອື້ອຍຕ່າຍເຮັດປາແດກກັບອີ່ແມ່ ແລ້ວກະນຳໄປເບິ່ງເດີ ຄລິບຂອງມື້ອື່ນເນາະ.
ເອົາ ຄັນຊັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ລໍຊ້າແລ້ວສາຄັນນະ.
ໂດຍ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຮັດແລ້ວ ຄັນຊັ້ນ
ເພາະວ່າປາມັນຫຼາຍພຸ້ນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ກະຕູ້ກັບແມ່ກະຊິໄດ້ອັນຂໍຕົວໄປກ່ອນ ເອື້ອຍຕ່າຍນຳ.
ແມ່ນ.
ກະຂໍຂອບມົກຂອບໃຈນຳເອື້ອຍໆອ້າຍໆທັງຫຼາຍເນາະ FC ທັງຫຼາຍທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມສອງເອື້ອຍນ້ອງສາວລາວຄຳມ່ວນຂອງເຮົາ. ກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສອງເອື້ອຍນ້ອງສາວລາວຄຳມ່ວນເຮົານີ້ເດີ. ຂໍຂອບໃຈ ບາຍບາຍ.